เอาเงินได้ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยไปตำทอดเนื้อให้กูไอ้สัตว์กูคิดว่ากินเกลือ
ไก่ร้านเจ็ดได้กี่ชุดครับ
ไอ้เหี้ย
กี่ชุดลุง
อย่างก็กินเกลือทั้งก้อนอ่ะ เนื้อโคตรนุ่มเลยอะนุ่มแบบนุ่มจัด วากิว วากิว เอ ห้า พรุ่งนี้ล้างไตได้เลยอ่ะ
ขายเพชรแดงครับขายเพชรแดงครับขายเพชรแดง กล้องแถมเงินแดงสักสองพัน แถมเงินแดงสักสองพันได้ไหม
จ่ายเงินแดงเลยสิบแปดครับ
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับได้ดอกไหมครับลุง
ยังครับยังผมรอคนเดียว
ไม่ได้ด้วยกันเหรอไม่ได้ด้วยกันเหรอ
รอก่อนครับเดี๋ยวรอก่อนครับรอเพื่อนๆก่อน
อ๋อโอเคครับ
อร่อยเลยแดกเกลือไหนบอกลดน้ำหนักค่อยลดค่อยลดพรุ่งนี้ไม่ผมกินอกไก่มาแล้วสองมื้อ เมื่อวานนี้ กับวันนี้
รอครับลุง
เออไอตีมายัง
พี่ตีผมผมส่งไอ้ ลิงก์ Discord ไปทางเฟซเขาแล้วอ่ะผมโทรไปหาเขาบอกเขาไม่มีลิงก์อ่ะผมส่งไปให้เขาแล้วแต่เขายังไม่อ่านเลย
ใช่หรอ
ใช่เขายังไม่อ่านเฟซเลยแต่ว่าเขาเพิ่งวางสายแล้ว
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน บอกนะ
สวัสดีครับพี่อะไรลุงอยู่นี่
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยบอลมันมีคนขาย R R ห้าสิบหรอ
ใช่ครับลุง
เท่าไหร่
แพงลุงสี่ร้อยล้าน
พี่บางบอลสวัสดี
สามร้อยได้ปะ
โอ้โห สามร้อยต่อเดือนเลยนะลุงเขาตีกันอยู่อ่ะตอนเนี้ย
ไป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 
ลุงไปคุยไหม
ไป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 
ถ้าลุงไปคุยลุงอาจจะเขาอาจจะขายให้ลุงก็ได้นะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเปิดรถสี่กันลุงแป๊บนึง
ดีฮะ
แล้วเราตีวันไหนอ่ะ
ครับลุง
โทษโทษพี่โทษ
แล้วตีวันไหนอะบอล
เอ่อ เราเราน่าจะได้ตีกันประมาณยี่สิบสองอะลุง
อ๋อ
เฮ้ยผมลุงเห็นนะ ใครอะแบงค์เหรอ เราน่าจะได้ตีกันประมาณยี่สิบสองแต่ลุง ลุงจะเข้าสล็อตกี่คนอะลุงผมจะเอาไปเข้าสล็อตไว้ก่อนเลยอะ
สักสี่
ใครอะใครบ้างครับลุง
มีกูไอเวทไอแฟงไอเต๋
ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอพี่ตีมาเดี๋ยวผมพาไปเข้าสล็อตไว้ก่อนก็ได้
โอเค
สี่สล็อต เพราะฝั่งนู้นเขาไอ้นี่ไงเขาไปเอาไอ้พวกโง่มา
ฝั่งฝั่งนู้นเขาจะไหวเหรอ
ก็ถ้าเขาไปเอาใครมานะชักนมแล้วก็ไอ้นั่นอ่ะ แล้วก็ตู้ NTR ชักนมเพื่อนรักลุงอ่ะลุงชักนมเพื่อนลุงอ่ะมาอยู่ฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ได้มันน้อย
ก็อยากตกลงอีกรอบอ่ะลุง
ได้มันน้อยบอส
วันลุงวันก่อนมาขโมยรถพวกผมเล่นอยู่เลยเนี่ยกระทืบเล่นอยู่เลยยังไม่ได้เข้าแก๊งอ่ะ มาดันดันของอ่ะ ลุงเหลือเงินเท่าไหร่อ่ะลุง
น่าจะพันพันกว่า
ฮะ
พันล้าน
ใช่อ่ะลุง
เออ
ลุงเป็นพันล้านเลยเหรอ
ได้กูก็บอกเนี่ยกูจะใช้เงินนี่ไงตอนกูไม่อยู่ก็เอารถฝากไว้พวกมึงอ่ะ
ลุงเหลือเป็นพันล้านเลยเหรอลุง
เออ
อาร์สี่น่าจะได้ประมาณหกโมงเช้าลุงโมเดลที่ประมูลมามัน polygon เยอะแล้วแบบ ไปชนเขาแล้วเขาแพ้แหละ
อ๋อ
มันมันกินเกินอ่ะ
อ่า
ก็เลยต้องเปลี่ยน import import มาแล้วนี่ลุงนารูโตะ import จากส่งตรงมาแล้วเนี่ย รอรอเขาน่าจะมา แต่ลุงอาจจะได้เสียเงินเพิ่มหน่อยนิดนึงนะลุง
เออมีปัญหา
สิบล้านค่าสติ๊กเกอร์ลุง
แล้วพวกนั้นมามีแจ็คเดอะริปเปอร์ด้วยปะ
น่าจะมีแล้วลุงน่าจะมีแล้วลุงโตไปกว่า ฮัลโหลใครอ่ะ เออใครไอ้แก๊งเหรอว่าไง เนี่ยกูนั่งรถมากับลุงเนี่ย กูกำลังจะไปหาพวกเอ็กอ่ะกูจะไปถามซื้อห้าสิบอ่ะ เอาบ้านเวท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 
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร ห้าศูนย์ห้าศูนย์นี่ต้องสีขาวเลย
เออ สีดำก็ได้ขาวก็ได้
สีขาวนี่พี่แจ็คแล้วลุง ผมโดนลากแปดรอบจำไม่ลืมเลยวันนั้น
แล้วมึงแล้วมึงแล้วมึงไอ้นี่ปะมึงตีเขามึงสถิติเป็นไงที่เนี่ย
ว่าไงนะครับลุง
ตีกันกี่รอบ
ตีกับใครครับ
mkk อ่ะ
ไม่ใช่หรอ อ่าตี ตีกันประมาณ รอบแรกสองสองครับลุง รอบแรกสองสองเพราะว่าเขาเขา เปิดเปิดมาเปิดสองแก๊ง ก็เลยก็ต้องรอบสองสอง
อ่า
ชนะ ฝั่งผมชนะ แล้วก็รอบที่สองก็ รอบที่สองก็อ่าผมชนะครับสกอร์สามสิบต่อสองครับ และรอบรอบที่สาม รอบที่สามเขาชนะครับ สกอร์ร้อยหกสิบต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบครับลุง
อุ้ย สูสี
เพราะว่ามัน มันมีปัญหานิดหน่อยลุง มันมันมีปัญหากันเรื่องย้ำอาวุธอะลุงฝั่งฝั่งเขาโดนย้ำแล้วเขาบ้าแล้วเขาไปย้ำอาวุธพวกผมอะ
อ๋อ
ย้ำแบบพวกย้ำย้ำแบบ คือมันคือเวลาออกจุดมาอะสมมติเป็นที่แฟมใช่ไหมถ้าเราไม่ต่อยสวนหรือไม่ยิงปืนหรือเอาง่ายไม่สู้อะก็ต้องมาไปเอาบัตรประกันถูกไหมลุงเขากดไว้คล้ายๆกันแหละอ่าแต่แต่เนี้ยแก๊งผมมันแค่เดินอะมันบอกว่าแก๊งผมเดินมันก็เลยไปเอาอาวุธอะลุง
อ่า อ่าถูกต้อง <laughs>
มันย้ำไปสามคนอะ ว้าวุ่นเลยดิลุงก็เลยโดนจบไปครับผมก็เลยโดนโดนแพ้ไปเพราะว่ามัน ฝั่งผมสกอร์โดนนำไงที่ไหนที่ไหนแก๊งนี้แหละลุงที่เขาขายอะ อยู่แถวนี้แหละต้องหามา
ไหน mkk อ่ะมึงจะว่าไหนอ่ะเดี๋ยวไปพาไปคุยเหรอไม่ใช่ mkk เหรอเขาแข้งหน้าขายเหรอ
ไอ้นี่ไงก็ อาร์ ห้าสิบไงลุง เอ็ม เค มันมี อาร์ สามห้านะ ไม่แน่เขาอาจจะขายก็ได้นะลุง อาร์ สามห้า
ไม่มึงไปถามเขาเลยเนี่ยอาห้าสิบบอกขายปะมึงลองถามเขาหน่อย
นี่แหละเขาอยู่ตรงนี้แหละลุงเนี่ยเนี่ยแถวนี้แหละนี่ไอ้แฟงไอ้แฟงไอ้แฟง
เนี่ยไอ้แฟรงค์
แฟงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห รถ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา รถกูมันมีแปดประตูที่ไหนอะ
มึงลองถามดิเพื่อนเขาอยู่ปะมึงลองถามดิฮัลโหลสวัสดีครับ
มันไปไหนแล้ววะเนี่ยเอ็กอะ ฮัลโหลฮัลโหลเอ็กเอ็กอยู่ไหมเอ็กอยู่ไหม
เราเรา โหโหลโหล
เวทเวทเวทเอ็กอยู่ป้าเวท
ไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่อยู่
มันมันมันไปไหนมันไปไหน
อุ้มอยู่ครับ
อุ้มอยู่เหรอ
เอาไปแป๊บนึงกดฉี่แล้วสิ
โทรไปหามันเลยลุงอุ้มอยู่อ่ะชิลอยู่แล้วล่ะ
บอลบอล
ฮะ
กูกูจะพามึงไปดูอะไรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขับรถตามกูมานะ
มาดูแลไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูแล
ใกล้ๆ